สวัสดีค่ะ พรเพ็ญค่ะรถไถมือสองจากร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะวันนี้พรเพ็ญมีรถไถคันนี้ค่ะมาอัปเดตค่ะคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ รถคันนี้ค่ะจดทะเบียนปี หกหนึ่ง ค่ะ มีอุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ มีด้านหน้ามีผานหลังค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ราคาค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะย้ำค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ค่ะ หรือโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ค่ะ ร้านเราร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ ค่ะ ก่อนจะชมคลิปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้พรเพ็ญด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะ ไปดูรอบๆคันกันเลยค่ะค่ะ รถคันนี้ค่ะ จดทะเบียนปี หกหนึ่ง ค่ะ มีอุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ มีด้านหน้า มีผานหลังค่ะ ยางหน้ายางหลังค่ะ เป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ ส่วนสีตัวรถนะคะ เป็นสีที่เจ้าของเดิมทำมาแล้วค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไถรุ่นนี้ไว้ใช้งานค่ะ อย่าลืมนึกถึงเราค่ะ พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ รถคันนี้ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบค่ะ เดินหน้า แปด เกียร์ ถอยหลัง แปด เกียร์ค่ะ ราคาค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ย้ำค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ค่ะ ระบบไฟค่ะ ใช้งานได้ทุกจุดค่ะ หลังคานะคะ ไม่มีรอยรั่วรอยแตกนะคะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาคูโบต้าห้าสิบแรงม้าค่ะ อย่าลืมนึกถึงเราค่ะ พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ข้างหลังสะอาดสะอ้านค่ะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติค่ะ ค่ะ ส่วนผานหลังค่ะ เป็นผานที่ติดมากับตัวรถค่ะรถคันนี้ค่ะ พร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ราคาสุดพิเศษค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ย้ำค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ จัดส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งพัน กิโลค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สะดวกนะคะ สามารถแวะมาดูมาทดลองขับได้ที่ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ ค่ะ ทางร้านยินดีให้บริการค่ะ รถจดทะเบียนปี หกหนึ่ง ค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะมาดูชั่วโมงการใช้งานค่ะ สองพันห้าสิบเก้า ค่ะ สองพันห้าสิบเก้า ค่ะ ชั่วโมงแท้เดิมค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ อย่าลืมนึกถึงเราค่ะ พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเราเปิดให้บริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ ร้านเรามีรถไถหลายรุ่นหลายรายการค่ะ มีคูโบต้า ยันมา อิซูกิ และแม็กซี่ค่ะ ร้านเราขายเป็นเงินสดและผ่อนผ่านธกสค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ค่ะ หรือโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ค่ะ ร้านเราร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ราคาค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ย้ำค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ จะส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งพัน กิโลค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพรเพ็ญจะพาทดสอบการใช้งานนะคะ เดินหน้าถอยหลังค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สะดวกนะคะ สามารถแวะมาดูมาชมมาทดลองขับได้ที่ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ ค่ะ ทางร้านยินดีให้บริการค่ะ ค่ะรถคันนี้ค่ะจดทะเบียนปี หกหนึ่ง ค่ะมีอุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะมีด้านหน้ามีผานหลังค่ะราคาค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะย้ำค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะหากลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ค่ะหรือโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ค่ะร้านเราร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะเปิดให้บริการทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดค่ะค่ะสำหรับวันนี้ถ้าพรเพ็ญผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะสำหรับวันนี้พรเพ็ญขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ